กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยาย ทุกๆท่านนะครับ และ ครีเอเตอร์ดิจิตอลทั้งมือใหม่และมือเก่าทุกๆท่านนะครับ จากการเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นะครับทำให้ผมได้รู้ ได้เข้าใจนะครับ ในโลกอีกใบหนึ่งของโลกออนไลน์นะครับ กับชีวิตจริงมันก็ไม่ต่างกันนะครับ สิ่งที่ผมได้ตระหนักอยู่เสมอนะครับ ได้มีคำคำหนึ่งที่ผมได้ไปเรียนรู้และรับทราบจากครูอาจารย์ที่ผมนะครับเคารพนับถือนะครับ ที่เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านนะครับ ก็คือคำคำหนึ่งที่ท่านพูดออกมาว่า การเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้อยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ ระวังนะครับ มีคำหนึ่งที่ท่านพูดขึ้นมาบอกว่าระวังติดกรรมออนไลน์ คำนี้ผมสะเทือนใจมากที่สุดนะครับ ก็คือในชีวิตจริงของเราแล้ว ผมใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ ในชีวิตจริงนะครับ ก็คือใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตเป็นประจำในทุกๆวัน ในทุกๆวันผมจะขาดไม่ได้ก็คือการในในแต่ละวันผมจะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ถือศีลทานเจนะครับ ทานมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตนะครับ พอเราได้เข้ามาในโลกของออนไลน์นะครับ ได้พลิกชีวิตเข้ามาเหมือนว่าคู่ขนานในการมาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้ จาก Facebook นะครับแรกๆก็เข้ามาไม่มีจุดประสงค์อย่างอื่นก็คือเข้ามาเหมือนเหมือนมาเล่นๆนะครับ มาทดสอบระบบเฉยๆนะครับ ก็คือเข้ามาทำเล่นๆก็คือนำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของตนเองนั้น เพื่อส่งต่อเป็นวิทยาทานนะครับผมสิ่งที่ผมได้ประสบพบเจอมาตลอดชีวิต ทั้งเรื่องการเจ็บป่วยทั้งหลายๆเรื่องนะครับ ที่ผมรักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้น จุดประสงค์อย่างเดียวที่ผมเข้ามานั้นก็คือ เพื่อที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ สิ่งที่ผมเกิดขึ้นนั้นวิธีการรักษาให้กับผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ ก็คือจุดประสงค์แรกที่ผมเข้ามานะครับ แต่พอมา <coughs> แต่พอมาเปิดโหมดอาชีพได้มาศึกษาเรียนรู้กฎหลักเกณฑ์และกฎระเบียบของทาง Facebook นะครับผมถึงได้รู้และสะท้อนถึงความเป็นจริงของโลกออนไลน์นะครับ เราจะมีทั้งกลุ่มคนที่ประสงค์ดีและไม่ประสงค์ดีนะครับ ที่อยู่ปะปนกันในโลกของออนไลน์ และโลกของความเป็นจริง ก็จะมีทั้งสองแบบก็คือ ถ้าหากนะครับผมถ้าหากผมนะครับเข้ามาแล้วผมได้ตระหนักรู้ว่าการเข้ามาทำสื่อโซเชียลนะครับ เป็นสื่อที่จะเป็นดาบสองคมนะครับพูดง่ายๆเนาะจะสะท้อน เป็นออกมาเป็นดาบสองคมก็ว่าได้ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงนะครับ และเจตนาที่เราสื่อสารเผยแพร่ออกไป หาก หากเรื่องที่เรา เหมือนว่าถ่ายทอดออกไปสู่ โลกของโซเชียล ถ้าไม่ได้รับการกลั่นกรอง นะครับ ถ้าไม่ได้รับการกลั่นกรองหรือพิจารณาตรวจสอบ ก็จะส่งผลกระทบให้กับตัวของเรา ไปด้วยนะครับ สิ่งนี้ผมได้ เรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดของผมเอง ในการออกมาไลฟ์สดนะครับผม ผมก็สิ่งที่ผมตระหนักอยู่เสมอว่าที่อาจารย์ผมได้อาจารย์ได้ฟังจากอาจารย์ท่านมีคำหนึ่ง คำนั้นได้ กินใจผมมาก ได้สะท้อนถึง ความรู้สึก ลึกๆในใจจริงๆขึ้นมาว่า ระวังติดกรรมออนไลน์ครับผม ก็คือคำนี้กลัวว่าเวลาเราทำอะไรลงไปทำคลิปทำเนื้อหาหรือทำคอนเทนต์ต่างๆนั้น ให้ระมัดระวังอย่าไป พาดพิงหรือกระทบกระทั่งแก่ผู้อื่นนะครับ ทำให้ผู้อื่นนั้นเสียหายนะครับผม ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากสำหรับตัวของผมนี้หากที่ผ่านมานะครับ ถ้าหาก ผม ทำคลิป ไลฟ์สดหรือทำวิดีโอ สิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกครีเอเตอร์ทุกๆท่าน ไม่พอใจหรือสิ่งที่ผมพูดออกไปในไลฟ์สดหรือในวิดีโอนะครับผม สิ่งที่ผม เหมือนว่ายังรู้เท่าไม่ถึงการเนาะ ไม่ได้กลั่นกรองมาก่อน นะครับผม ผมขอน้อมขอขมา น้อมขอขมาขอโทษนะครับ ในทุกสิ่งทุกการกระทำทุกคำพูดนะครับ ที่พูดออกไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนาะ ขอให้อโหสิกรรม อย่าได้ติดกรรม อย่าได้ติดกรรมต่อกันเลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดออกไปขอให้ทุกท่านอภัยและเมตตาให้ผมด้วย อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะครับ ผมขอโทษขออภัยขอขมากรรมต่อทุกท่าน ที่สื่อสารออกไป นะครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมจะระมัดระวังในการ ทำสื่อโซเชียลออกสู่สายตาของพ่อแม่พี่น้องอย่างระมัดระวังนะครับผมจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นสาระ แก่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม นะครับผมสิ่งไหนไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมขอขมาขอขมากรรมแก่ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับในสิ่งที่ผมทำออกไปนั้นอาจจะเป็นการไม่ พอใจแก่ทุกๆท่านนะครับ ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่เราทำออกไปนั้น จะทำให้ท่านไม่พอใจ หรือว่าบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่พอใจในตัวของเรานะครับ ในการทำคลิปบางคนก็ จะมีคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจอยู่ควบคู่กันไปนะครับผมสำหรับคนที่เหมือนว่าผมเชื่อเชื่อใน บุญสัมพันธ์ และก็ บุญนำพาว่า เรา การใช้ชีวิตทั้งโลกออนไลน์และชีวิตจริง เราจะเจอเพื่อนเพื่อนที่แท้จริงของเรานะครับ เพื่อนที่มีอุดมการณ์เช่นเดียวกับเราก็คือจะบุญ พูดง่ายๆก็คือ ศีลเสมอกันถึงได้มาเจอกันถึงได้เข้ามา เห็นคลิปของแต่ละท่านนะครับผม แล้วก็คนที่จะติดตามเราจริงๆนั้น จะต้องมีศีลเสมอกัน นะครับ ศีลเสมอกันหรือว่าเป็นบุคคลที่ พูดง่ายๆก็คือเป็นบุคคลที่ เข้ามา เป็นมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ถึงได้มีโอกาสได้มาพบเจอนะครับ ได้มาชมคลิป ซึ่งกันและกันนะครับ และผมก็เชื่อมั่นว่าในโลกของออนไลน์นั้น ในโลกของออนไลน์นั้น จะคัดกรองบุคคลแต่ละกลุ่มแยกแต่ละกลุ่มออกไปนะครับผม ถ้าบุคคลกลุ่มไหนก็จะจำแนกแยกออกไปเฉพาะบุคคลจะคัดสรรให้กลุ่มบุคคลนั้นไปอยู่กับแต่ละกลุ่มนะครับผม ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นด้วย คำสอนของครูบาอาจารย์ที่ให้มานะครับ ทั้งทางโลกนะครับ ทั้งทางโลกการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน และก็ในโลกของออนไลน์ ตอนนี้ผมได้เชื่อมั่นแล้วว่า เรา ทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับ ในการเข้ามาใช้ชีวิตในโลกของสื่อโซเชียล มันทำให้เราผิดศีล ผิดศีลธรรม แล้วก็สามารถสร้างกรรมทางวาจา ทางความคิดและคำพูดของเราได้ด้วยนะครับ อันสิ่งนี้ได้เป็นที่ประจักษ์และตระหนักให้ผมได้นำมาคิดทบทวน เกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมได้เข้ามาในโลกของออนไลน์ ในทุกๆคลิปที่ผม พูดออกไปนะครับผม ผมได้ไปดูย้อนหลัง แล้วถ้าคลิปไหนที่ผมได้พูดออกไป ได้ใช้วาจาออกไป โดยที่เราไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน สิ่งที่เรานำพูดออกไปนั้น บางครั้งคำพูดหนึ่งคำ คำพูดหนึ่งคำเป็นการเปรียบเทียบ สำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้ามารับฟัง แล้วไม่ฟังจาก ตอนเริ่มต้นจนถึงสุดท้าย เขาอาจจะจับจุดแค่ประจุดจุดเดียวนะครับ ประเด็นเดียวที่เราพูดออกไป เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่ผิด นะครับ เขาไม่ได้มองที่เจตนา และก็เนื้อหาสาระในการเปรียบเทียบแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เราทำคลิปออกไปนะครับ มันจะมี บุคคลบางจำพวกที่เข้ามาปุ๊บอ่ะเข้ามาแล้วก็มาจับเหมือนว่ามาจับผิด มันก็จะมีแอบแฝงมาแต่ แต่ละ แต่ละครั้งนะครับผมก็จะมีเข้ามาให้เรานะครับผมผมก็อยากจะฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับในการทำคลิปนะครับให้ระมัดระวังคำพูดวาจานะครับผม และก็ สำรวมกายและใจด้วยในการสื่อสารออกไปสำหรับตัวผมนี้ในการ ทำคลิปออกไปนั้นสิ่งไหนไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรผมก็ขอขมา ขอขมากรรมขอขมาในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป ทั้งคำพูด กิริยาวาจาต่อพ่อแม่พี่น้องทำให้ทุกท่านนั้นไม่สบายใจไม่พอใจในตัวของผมในคลิปของผมนะครับสำหรับสิ่งไหนที่มัน มันว่าขาดตกบกพร่องใดๆ ผมก็ขอน้อมรับนะครับผมผม อยากจะบอกว่าการเข้ามาทำคลิปในครั้งนี้จุดประสงค์หลักๆของแต่ละคนนั้น มันไม่เหมือนกันนะครับเป้าหมายของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันสำหรับตัวผมนั้นเข้ามานั้นผมได้เรียนรู้ ประสบการณ์ต่างๆได้พบเจอเพื่อนใหม่ทั้งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยมา support นะครับที่เข้าใจตัวเราตัวของตัวของผมเองนะครับและก็เข้าใจเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รู้จักตัวตนของเราจริงๆ เขาจะมองเราเป็นอีกมุมหนึ่งถ้าคนไหนที่เข้ามารู้จักเราเพียงผิวเผินจากการชมคลิปเพียงผิวเผินและก็มาจับผิดบางจุดเขาก็จะนำส่วนที่ไม่ดีของเรานั้นไปเผยแพร่ออกไปนะครับ ส่วนนี้ ผมก็ ขออโหสิกรรมให้กับท่านให้กับทุกท่านและก็ขอขมากรรมกับทุกท่านไม่ขอจองกรรมจองเวรกับทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่มีเจตนาไม่ดีนะครับที่เข้ามา ที่เข้ามาชมคลิปของเราแล้วนะครับผม มีเจตนาที่ไม่ดีที่แอบแฝงเข้ามานะครับมาเพื่อ เพื่อที่จะ ชื่นชมหรือว่าติเตียนถ้าเป็นคำติเตียน เราก็น้อมรับเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงนะครับผมสำหรับคำชื่นชมใดๆผมก็ขอน้อมรับทุกอย่างทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอ ขอมาเปิดใจนะครับขอขมาขอขมากรรมพูดง่ายๆในการเข้ามาทำคลิป วิดีโอแต่ละครั้ง ผมตระหนักอย่างเดียวก็คือว่าเราจะทำคลิปออกไปเพื่อ ที่จะ สื่อออกไปนำองค์ความรู้ต่างๆสื่อสารออกไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ประโยชน์จากตัวของผมมากที่สุดสิ่งไหนที่ผมพูดออกไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการผมกราบขอขมา อีกครั้งนะครับกราบขอมาขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่านณที่ตรงนี้ด้วยณคลิปนี้ด้วยนะครับ <coughs> หลังจากนี้ต่อไปผมจะระมัดระวังในการสร้างคลิปออกมานะครับ ไม่สร้างคลิปออกมาให้ ไปกระทบหรือว่า ไปกระทบบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในการทำคลิปออกมานะครับ จะทำคลิปออกมา ด้วย ด้วยเหมือนว่าด้วยการตระหนัก ถึง จุดประสงค์และเจตนาเพื่อที่จะ เผยแพร่ในสิ่งดีๆให้สู่ออกสู่ สายตาของทุกคนนะครับ สิ่งไหนไม่ดีผมขอกราบขอโทษขอขมาไว้แต่ ตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม ขอ ขอจบไลฟ์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ